ร่อนตามเรามาปะเนี่ย
โอ้ไม่เคยเจอยาดองกี่เข้าไป ร้อนท้องวาบหมดเลย
มีคนร่อนตามเรามาเปล่าที่หลังเลย ไม่ถึงเฉย แยกเลยแยกเลย บอแบ
ผมคิดว่าอยู่ในทะเลนะ ทำไมหรอ เกลือเยอะมาก ไม่มีของเลยครับท่าน
เอมีแต่อีดาบบางระจันมันไม่มีปืนทำไงดีวะเนี่ย
เดี๋ยวเราตัดคลิปไปตอน
ฮัลโหล
ยิงเลยแล้วกัน
สวัสดีครับ
ฟาร์มอีกยาวเลยครับ
ไม่หูกำลังว่า
แค่พี่วิ่งผ่านมันก็ตายแล้วอะครับน้องๆ
ข้างล่างมันอยู่เลยเนี่ย ไปไหนแล้วไม่รู้ ถ้าไปรอในบ้านเนี่ย
เออไอ
ไป
ครับผม ไอ้แน็กมึงจะมาวิ่งปาดอะไรเข้าทีเดียวกับกูวะเนี่ย
เป็นห่วงเพื่อนไง
โอ้ย กูวิ่งมึงก็ไม่เอามาปาดกูเนาะ
มามามา
มาครับ
จอดจอดจอด
เริ่มมีคนหัวก่นๆแล้วสิ
เล่นสะพานนี้เดี๋ยวุเล่นสะพานนี้นะ
ขอบคุณหลาย
ได้อะไรอะไรไปครบยังท้ายแต่ง
มีท้ายมีอยู่
เก็บ อ๋อเก็บไม่ใช่
เฮ้ยเอาเว้ย
อะไรเอาไหม
เอา
เอาใช่ไหมเดี๋ยว
เอา
ไหนวะ
เอาสามเหลี่ยมมาแลก
โอ้ เดี๋ยวทิ้งก่อนเนี่ย
ขอบคุณมาก เคมีแฟร์ เคมีอะไรเหลืองวะ
ได้เวลาแกล้งทีมแล้วครับ
ฮะ
โอ้ย
กินก่อนแล้วเดี๋ยวกิน
ไปยิงวะ ด้วยเอ๊ะเป็นนั้นด้วย
พวกเราเปล่า
ไอเคไอเคเหรอ
ไม่แน่ใจยิงมาอย่างเงี้ย
ไอเคแกล้งเปล่า
ใช่ไม่ใช่เก็บของอยู่เลยแก้อะไร
ใครยิงวะตึ๊ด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 เหี้ย ไปแว้นกันดีกว่าปะ ด้วย เพื่อนเพื่อนขี่บักกี้ตามมานะ
เนี่ยไปยังเนี้ย
ฮะ
อันเนี้ย
ไปครับ ไปไหนดีวะ
อันเนี้ยอยู่
ไปบอทบอทบอท
มาดูทีมนี้
ไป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 จัดการเอง อ้าว โดนปาดอีกแล้วโอ้
สโคปอะไม่มีสโคปใช้
ลุมบอดกันแบบ นี่ครับทีมของผมนะครับ
เคเอาสโคปสี่ไปแล้ววะ เอาสโคปให้พี่มา
กระสุนแรก
ฮะ เออเดี๋ยว
เร็วปัจจุบัน
ไปไปไป
กลับสถานเข้ามาแล้วครับจังหวะนี้
ที่ ยานเนี่ย
อ่า
กินอะไรล่ะพี่แหล่พะโล้เอา
mark หน่อยครับ mark หน่อยครับ
เนื้อหายหมดแล้วเหรอนี่
mark หน่อยครับ
หมดหมดหมดแล้ว
เออ
ยาแป๊บ มาครับเอง
ไปทางไหนดี เอาไปทำเองไหม
เนี่ย อันเองมาร์กไว้ ไปแอดดอปเปล่า แอดดอปไกลไปเปล่าไปแอดดอปเนี่ย
ตึกนี่แหละเนี่ยขอตึกนี่แหละแน็ก
ขนาด ไปเปล่าแอดดอป
เออแน็กเบาๆก็ได้เว้ย
ไปแอดดอปเปล่าเพื่อน
ผมติดเรดโซนอยู่
นิดเดียวเกือบไปแล้ว เฉียดแค่ผมนิดเดียว
หลบเรดโซนอยู่เนี่ย
ไป
แล้วผมเอามอไซค์ไปนะ
ครับ
อุ้ยโดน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 
เอออย่าพึ่ง
อยู่ไหนวะ
Marked a location.
บ้านนั้นบ้านนั้นบ้านนั้น แอบอยู่
มีกี่ตัว
เห็นตัวเดียวครับ
ตัวเดียว
ใช้ M4 หมวกสอง
มีระเบิดเปล่าชาร์จเลย เดี๋ยวผมปาแฟลชไปโอ้ย อันสองเหรอ
ครับครับ
Someone has been here.
พร้อมเลย
ชาร์จยังชาร์จเปล่า
ชัดเลยชัดเลย
เฮ้ย
หลุดแล้ว
เข้าแล้ว
พาดมารับหน่อยพาด
รับอะไรกูขึ้นมาบ้าน
ไม่มีว่ะ
หาตัวอยู่เนี่ย
ไปไหนแล้ววะ
วงมาวงมา
อืมเข้าคุกแล้ว
เข้าวงแบบปะ
วงแรงครับวงแรง
เครถอยู่ไหนอะ
เนี่ย
ไปเดี๋ยวพี่วันกับเบอร์สี่เองไปก่อนเบอร์หนึ่งเลย อ้าวอ๋อเคมีรถอยู่โอเค ไกลด้วยเนี่ย
โคตรไกลเลยนะเพื่อน พาดไม่มารับเราหน่อยอะเพื่อน
ใครมาแบ่งโน้ตบุ๊กไปมั่งไหมโน้ตบุ๊กมีอยู่สี่อันนั่นตอนเนี้ย
โอ้โห ขอสักอันหนึ่งก็ยังดีเพื่อน
แจ๋วเลย เข้าวงก่อนเข้าวงก่อน
เอามอไซค์ตัวแรงผมไปอีก
โอ้โหเกิน
เองขับ buggy มากัน
มอที่ขับจะอีกอ่ะ อืม
ฮะ
มอไซค์ตัวแรงผมนี้
เออเออไปแล้ว
เพื่อนเพื่อนฮัลโหล
ฮะ
รับหน่อยดิ <laughs> เบอร์สาม
เครับเพื่อนหน่อยเค
โอ้วงแรงโอ้ยเกือบหินไปหน่อยเดียว ไม่ทันดู
ทุบเคไม่ทันเนาะ
ไม่ทันไม่ทันมันซ้ำเลยเพื่อน
อ๋อโดนยิงเอาจอดจอดจอดในบ้านก่อน รถดิฟโอเค เพื่อนมาเอาโน้ตบุ๊กอะ ยิงให้ละ
I got supplies.
ไอเคงอนออกไปแล้ว
เฮ้ยพาดเอารถมารับหน่อยดิรถกูยางแตกว่ะเพื่อน
มันมีรถสี่ประตูอยู่นี่หว่า
เอารถมารับหน่อยเพื่อนเร็ว ยา
วะ
เออเออ
2,000แล้วอะ
เออเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนเออเดี๋ยวเพื่อนเบอร์สี่กันไป
เข้าไม่ทันเพื่อน
เฮ้ยเบอร์สี่เบอร์สี่มันมีคนนะ
กูจะตายแล้วเนี่ย
เออ ยางเดือดอะตรงนั้นอะเบอร์สี่ระวังเลย เอามา
เอารถไปเอารถสี่ไปเอารถสี่นะ รถสี่รถสี่
รถสี่เบอร์สี่เอามาลง เอาหน่ะ
มันเอารถหนีไปละ
อุ้ยเดือดจุ๊บปุ๊บเลยอะ
ไปเพื่อน
ได้ขับเลย ขับไปรับ
ไปนึงไปนึง
แต่ผมขับเองอะ
โอเค
โดดลงรถเลือดยุบปุ๊บเลย
สลับนะสลับนะเพื่อนเพื่อนกดสลับเลย เอ้า
ทำยาไม่ได้ก็จอดกัน ระวังนะตรงนี้มีคนนะ อ้อมอ้อมอ่ะอ้อมอ้อมไปหลังบ้านทางนู้นเออ
ตรงไหนมีตัว มองให้หน่อย
อยู่ฝั่งนู้น
มันหนีไปแล้ว
ถ้าไม่น่าทิ้งคูณสี่เลยวะเมื่อกี้
อันนี้นี่เพื่อนเพื่อนคูณสี่อยู่เนี่ยมา ทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
พอได้คูณทิ้งคูณสี่เลยเมื่อกี้แต่อย่างนั้น จะเอามาใส่M4 วะ อยู่ไหนเอ่ย
ทิ้งไปแล้วเพื่อน เนี่ยในห้องนี่ไง
อ๋อ
I got supplies.
โอเค
Marked a location.
ดูฝั่งไอ้นี่ไว้นะฝั่งไอ้ดอก ไว้ด้วยนะ
ได้ เอ๊ะเมื่อกี้มันอยู่ทางเนี้ย
Enemies ahead.
ใช่ใช่แต่มันหนีไปแล้ว
ไปแล้ววะ
ครับ
หกตัว อ๋อไอ้ดอกอยู่นี่เอง
Marked an airdrop.
มาละมาละ
อะไรยัง มันมาบวกเราเหรอ
โอ้มันอ้อมไปแล้วโอ้โหจะใส่ซะหน่อย
ถูกไหม
ไอตัวนี้เจ็บวงไอตัวนี้เจ็บวง เพราะว่ามันเอารถไอยางแตกที่ผมบอกอะ มันเอารถคันนั้นมา
อยู่ไหนเลยทีนี้
ไปไหนแล้วไม่รู้อะ ผมเริ่มเจอตัวนะครับใต้ต้นไม้นะครับ คิดว่าจะยิงโดนไหมครับ
มาร์คหน่อยเจอตัว ไม่เห็นจุดเลย
น็อก
สวย
มาร์กด้วยดิ เพื่อนจะได้ช่วยยิงได้
Marked a location.
หามุมเลยเพื่อนหลังต้นไม้นั่นแหละ
อือฮึ มันมาอีกแล้ววะ
เวลาขับรถ อย่ามัวแต่เล่นโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวจะเป็นแบบนี้
เตียง
สวยเพื่อนสวย
ซัดลูกนักคันเลยอ่ะ
ตัวที่ไหน
เอ้ยมีรถมามีรถมาขึ้นไปทาง airdrop แล้ว ไอ้
กันไว้กันไว้
Marked a location.
ต้นนี้ยังไม่นั่นนะเมื่อกี้มึงฆ่าสองตัวเลยปะพาด
เออ
อ่ะแสดงว่าไอ้ตัวที่นอนเมื่อกี้ก็คงตี้เดียวกัน ทีนี้ก็ดูแค่บนเขาอย่างเดียว
ใช่
เห็นนะ
ตาย ตายแล้วตายแล้ว
รอยอ่ะ แล้วก็เหลือสองตัว
สังเกตดีๆนะครับ จะมีคนอยู่บนหัวเนินนะครับ
วงเป็นใจให้เราอ่ะ
โดน บนเขานู้น
ตำแหน่งเราสวยอยู่นะ
ใช่วงเป็นใจให้เราอยู่
บนเขามันอ้อม
เมื่อกี้สโมกตรงรถ
Marked a location.
มันอ้อมมาทางเนี้ยมันอ้อมมาทางซ้าย
ไปก่อน
โอ้
ระเบิดรถก่อน
เรากำลังจะไปต้อนในตัวเมื่อกี้นะครับ ที่ผมยิงโดนแล้วก็ไม่น็อกนะครับ เพื่อนต้นไม้นี่เพื่อน
พักหน่อย
Marked a location.
เสียงเหมือน VSS
ใช่ใช่เวทเอ็ด
ไม่เห็นว่ามุมนี้ เราโดดขึ้นบนหลังคาไม่ได้อะบ้านเนี่ย
อ้อมได้ไหมเพื่อนอ้อมได้ไหม
โอ้มันมาแล้วมันมาแล้วตรงหิน
หินไหน mark ด้วย
Watch out!
เออยิงอีกยิงอีก
ตีนแตกไปดิ
ปาดดิมันจะปาด
ได้แล้ว คงบีบมันแล้ววะ
โอ้ เจ็บจัดเอดับ
สวย
แตก เอตรงหินตรงไหนนะพานขอ mark ใหม่ดิ เจอละ
แป๊บนะ
เจอละแตก
โอ้สวย